สวัสดีค่ะ ดิฉันมิสกกต.จะมาถ่ายทอดเรื่องราวสำคัญ อย่างการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน ผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้ง ซึ่งจะต้องทำหน้าที่รับผิดชอบการดำเนินการในหน่วยเลือกตั้งให้ถูกต้อง เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ตามกฎหมาย ระเบียบ ประกาศ และคำสั่งคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ และสิ่งที่ท่านกำลังจะได้เรียนรู้ต่อไป ก็คือการปฏิบัติงานของคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เรื่องการจัดเตรียมสถานที่เลือกตั้งค่ะ การจัดเตรียมสถานที่เลือกตั้งนั้น ถือเป็นหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ที่มีอำนาจดำเนินการจัดตามความเหมาะสมของแต่ละสถานที่ โดยสามารถดำเนินการได้ดังนี้ หนึ่ง จัดสถานที่ตามตัวอย่างแผนผังที่เลือกตั้ง สอง กรณีใช้เต็นท์หรืออาคารเปิดโล่งเป็นที่เลือกตั้ง ด้านหลังของคูหาลงคะแนน จะต้องมีฉาก ป้าย หรือวัสดุทึบแสง สูงไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร กั้นหรือปิดบัง เพื่อป้องกันมิให้ผู้อื่นมองเห็นการลงคะแนนของผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง รวมทั้งให้เตรียมไฟฟ้าให้พร้อม กรณีที่ต้องใช้ไฟฟ้าแสงสว่าง สาม ตรวจสอบคำสั่งและประกาศที่ปิดไว้ที่ป้ายปิดประกาศหน้าที่เลือกตั้ง ว่ามีอยู่ครบหรือไม่ ถ้าขาดหายไปหรือชำรุดเสียหาย ให้นำชุดสำรองที่เตรียมไว้มาปิดประกาศให้ครบ สี่ ตรวจสอบป้ายหรือเครื่องหมายที่แสดงบริเวณที่เลือกตั้งว่ามีครบหรือไม่ ซึ่งได้แก่ ป้ายบอกที่เลือกตั้ง และป้ายติดประจำตัวคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ห้า ใช้แนวกั้นแถบพลาสติกหรือวัสดุอื่น เช่นเชือก ขึงแสดงขอบเขตที่เลือกตั้ง และบริเวณโดยรอบที่เลือกตั้ง เพื่อให้มีแนวเขตที่ชัดเจน สะดวกต่อการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำหน่วยเลือกตั้ง และการลงคะแนนเลือกตั้งของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เมื่อการปฏิบัติงานของคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในการเตรียมสถานที่ก่อนวันเลือกตั้งทั้งหมดได้ถูกดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อถึงวันเลือกตั้งซึ่งเป็นวันที่สำคัญที่สุดในการปฏิบัติหน้าที่ณหน่วยเลือกตั้งจึงเป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องชัดเจนเคร่งครัดและรัดกุมเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ โดยหน้าที่รับผิดชอบของคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะประกอบด้วยหน้าที่สำคัญดังนี้ค่ะ การปฏิบัติหน้าที่ก่อนเปิดการออกเสียงลงคะแนน หนึ่ง เวลาประมาณ หกนาฬิกาประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งและกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเดินทางไปถึงสถานที่ลงคะแนนเลือกตั้งพร้อมหีบบัตรเลือกตั้งบัตรเลือกตั้งบัญชีรายชื่อแบบพิมพ์และวัสดุอุปกรณ์ สอง ตรวจความเรียบร้อยภายในสถานที่ลงคะแนนเลือกตั้งและบริเวณโดยรอบสถานที่เลือกตั้งหากพบว่ามีป้ายหาเสียงของผู้สมัครหรือพรรคการเมืองปรากฏอยู่ณบริเวณเลือกตั้งให้นำออกไปจากบริเวณที่เลือกตั้ง สาม ตรวจความเรียบร้อยของหีบบัตรเลือกตั้งบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งแบบพิมพ์และวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้งที่ได้ตรวจรับมา โดยให้สังเกตสายรัดหีบบัตรเลือกตั้งหรืออุปกรณ์อื่นแทนสายรัดและสภาพของหีบบัตรเลือกตั้งว่าอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยหรือไม่ถ้าพบว่าไม่เรียบร้อยหรือมีพิรุธให้บันทึกรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งสส ห้าทับหก สี่ ตรวจสอบคำสั่งและประกาศต่างๆที่ปิดประกาศหน้าที่เลือกตั้งดังนี้ สี่จุดหนึ่ง ประกาศบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งสส หนึ่งทับสาม ชุดไม่มีเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ให้ใช้ชุดที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งหรือผู้ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งมอบหมายให้ปิดแทนชุดเดิม สี่จุดสอง คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำหน่วยเลือกตั้ง สส สองทับสี่ สี่จุดสาม ประกาศกำหนดหน่วยเลือกตั้งและที่เลือกตั้ง สส สามทับหนึ่ง สี่จุดสี่ ประกาศเปลี่ยนแปลงหน่วยเลือกตั้งและที่เลือกตั้ง สส สามทับสาม ถ้ามี สี่จุดห้า ประกาศรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง สส สี่ทับสิบสี่ สี่จุดหก ประกาศรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเพิ่มเติม สส สี่ทับสิบห้า ถ้ามี สี่จุดเจ็ด ประกาศการถอนชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง สส สี่ทับสิบเจ็ด ถ้ามี สี่จุดแปด ประกาศรายชื่อพรรคการเมืองที่ยื่นบัญชีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ สส สี่ทับยี่สิบสาม สี่จุดเก้า ประกาศรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ สส สี่ทับยี่สิบสี่ สี่จุดสิบ ประกาศรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อเพิ่มเติม สส สี่ทับยี่สิบห้า ถ้ามี สี่จุดสิบเอ็ด ประกาศถอนชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ สส สี่ทับยี่สิบเจ็ด ถ้ามี สี่จุดสิบสอง ประกาศการแจ้งรายชื่อบุคคลที่พรรคการเมืองจะเสนอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี สส สี่ทับสามสิบเอ็ด สี่จุดสิบสาม ตัวอย่างบัตรเลือกตั้ง ห้า ให้ทำการเปิดหีบบัตรเลือกตั้งเพื่อตรวจสอบและนับจำนวนบัตรเลือกตั้งทั้งหมด และจัดทำประกาศรายการเกี่ยวกับจำนวนบัตรเลือกตั้งก่อนการลงคะแนน สส ห้าทับห้า จำนวน สาม ชุด โดยชุดที่หนึ่ง ปิดประกาศไว้ณที่เลือกตั้ง ชุดที่สอง ส่งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้ง และชุดที่สาม เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วรายงานข้อมูลดังกล่าว ผ่านแอปพลิเคชันรายงานผลอย่างไม่เป็นทางการ หก คณะกรรมการประจำที่เลือกตั้ง ประชุมจัดแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบเป็น ห้า ฝ่าย ดังนี้ค่ะ หกจุดหนึ่ง หน้าที่อำนวยความสะดวกบริเวณที่เลือกตั้ง หกจุดสอง หน้าที่ตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หกจุดสาม หน้าที่มอบบัตรเลือกตั้ง หกจุดสี่ หน้าที่ควบคุมคูหาออกเสียงลงคะแนน หกจุดห้า หน้าที่ควบคุมหีบบัตรเลือกตั้ง เจ็ด กรณีที่มีผู้มาแสดงตนว่าเป็นผู้แทนพรรคการเมือง ให้ตรวจดูคำสั่งแต่งตั้ง และจัดสถานที่ให้นั่งในจุดที่เหมาะสม การปฏิบัติหน้าที่การเปิดการออกเสียงลงคะแนน หนึ่ง เมื่อถึงเวลา แปดนาฬิกา ให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง นำหีบบัตรเลือกตั้งมาแสดงให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งอยู่ณที่เลือกตั้งเห็นว่าเป็นหีบเปล่า สอง ปิดหีบบัตรเลือกตั้ง ปิดเทปกาว ผนึกรอยต่อภายนอกหีบบัตรเลือกตั้ง กรณีใช้หีบบัตรเลือกตั้งพลาสติก ไม่ต้องปิดเทปกาวรอยต่อรอบหีบบัตร ใส่สายรัดหรืออุปกรณ์อื่นที่ใช้แทนสายรัด ให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งลงลายมือชื่อบนสายรัดด้วย แล้วเปิดช่องใส่บัตรเลือกตั้ง สาม บันทึกการดำเนินการดังกล่าวในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้ง สส ห้าทับหก ให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สาม คน และผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่น้อยกว่า สอง คน ซึ่งอยู่ในที่เลือกตั้งในขณะนั้น ลงลายมือชื่อในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้ง สส ห้าทับหก เว้นแต่ไม่มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ณที่เลือกตั้งนั้น สี่ ประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง กล่าวเปิดการลงคะแนนเลือกตั้ง เช่น กล่าวว่าบัดนี้ถึงเวลาออกเสียงลงคะแนนแล้ว ขอเปิดการออกเสียงลงคะแนน ห้า เมื่อดำเนินการเปิดการออกเสียงลงคะแนนแล้ว ให้รายงานผ่านแอปพลิเคชัน รายงานผลอย่างไม่เป็นทางการ รวมทั้งหากมีเหตุการณ์ผิดปกติหรือเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น ก็ให้รายงานผ่านแอปพลิเคชันดังกล่าวด้วย หก ถ้าถึงเวลาเปิดการออกเสียงลงคะแนน มีกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งมาปฏิบัติหน้าที่ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง ให้รายงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้ง เพื่อแต่งตั้งกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งสำรอง เป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเพิ่มเติม ให้ครบจำนวน ก่อนการนับคะแนน หากมาไม่ถึงกึ่งหนึ่ง ให้รายงานต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้ง เพื่อแต่งตั้งกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งสำรอง เป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งให้ครบจำนวนโดยเร็ว สำหรับกรณีที่ไม่มีกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งสำรองเหลืออยู่เลย ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้ง แต่งตั้งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง เพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไป เจ็ด ในระหว่างเปิดการออกเสียงลงคะแนน บุคคลที่มีสิทธิ์เข้าไปในที่เลือกตั้ง ได้แก่ประธานกรรมการการเลือกตั้ง กรรมการการเลือกตั้ง เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง ผู้ตรวจการเลือกตั้ง ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้ง ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้ง คณะอนุกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้ง และผู้ที่ได้รับมอบหมายเป็นลายลักษณ์อักษรจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง เป็นผู้มีสิทธิ์เข้าไปในที่เลือกตั้งในเขตที่รับผิดชอบ เพื่อทำการสอดส่องดูแล หรือแนะนำให้การปฏิบัติหน้าที่เลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม และให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง บันทึกการเข้าไปในที่เลือกตั้งของบุคคลดังกล่าว ไว้ในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้ง สส ห้าทับหก แปด ในระหว่างเปิดการออกเสียงลงคะแนน กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง สามารถออกไปจากที่เลือกตั้งได้คราวละหนึ่งคน โดยต้องได้รับอนุญาตจากประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง เป็นกรณีกรณีไป และให้บันทึกไว้ในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้ง สส ห้าทับหก และนี่ก็คือหน้าที่ความรับผิดชอบในการปฏิบัติงานของคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในการจัดเตรียมสถานที่เลือกตั้งรวมไปถึงการปฏิบัติหน้าที่ในวันสำคัญนั่นก็คือวันเลือกตั้งนะคะทั้งการปฏิบัติหน้าที่ก่อนเปิดการออกเสียงลงคะแนนและการปฏิบัติหน้าที่ในการเปิดการออกเสียงลงคะแนนค่ะขอให้ทุกท่านได้เรียนรู้ทำความเข้าใจเพื่อนำไปเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติหน้าที่การจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยถูกต้องสุจริตและเที่ยงธรรมตามกฎหมายระเบียบประกาศและคำสั่งคณะกรรมการการเลือกตั้งอย่างสมบูรณ์ที่สุดนะคะ